ฟันหรอก
เอางี้ไหมมึงกับกู
ดูแต่งตัวที่นั่นเนี่ย
ทอดชุดทอดสร้อยทอดแหวนมันเอาไปขายเอาไหม
เฮ้ย ไม่เอาหรอก
ทำไม
เขาจะเอาให้ผู้หญิงหรือเปล่า
จะไปรู้ได้ยังไงเล่า
เออไปเอาของเขาได้ไงแล้วอยู่ดีๆชวนกูไปขโมยซะไงนะฮะไอ้ทิ้ง
เอาไอ้ทองกูถามจริงนะมันจะตายแล่ไม่ตายแล่เนี่ยแล้วถ้าเกิดมึงกับกูไม่เอาคนอื่นมาเห็นเข้าก็ต้องเอา
ไม่เอาหรอก
มึงไม่อยากมีบอกกูเหรอ
มันไม่สบายใจไม่ใช่ของเราจะไปเอาของเขาได้ยังไงแล้ว
เอา มึงอยากเป็นคนดีมึงเป็นไปกูเอาคนเดียวอย่ามาข้อแบ่งกูนะ
เออ แล้วแต่เลยไม่ขอหรอก
โอ้โห เฮ้ยมึงสลบอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เอ๊ะมึงไปดึงอะไร ของเข้าเนี่ยมึงไปยุ่งจังเลยเนี่ย
ก็มันเหน็บไว้ที่ชายพกฮะ
แล้วมันคืออะไรนะมึงดูสิเนี่ยกูไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันรูดออกได้ด้วยเดี๋ยวต้องดูก่อน
เออรูปร่างชอบกลว่ะ
ฮะ ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน ไม่ออก
ว่า โธ่ ไอ้สันขวาน
อะไร
ตกใจหมด
แล้วกูจะไปรู้ไหมแล้วกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล ว่านไม่ออกแล้ว
เฮ้ย นี่มันมีตัวหนังสือด้วยเนี่ย
มึงก็ปัญญาอ่อนเขาเขียนข้างนี้
อ้าว
เมื่อกี้กูเห็นอยู่กูพลิกกลับมาอยู่
เพราะมันบางเนี่ยมันก็เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ทะลุทะลุ
เขาอ่านว่าอะไรแล้วเขาเขียนยังไงกูไม่รู้
เออและงานที่แล้วอ่านว่ายังไงวะนะ
มึงเอางานนี้งานที่แล้วจำไม่ได้
ถึงองค์กษัตริย์ ธรรมทิต
คนละเรื่อง ธรรมาทิตย์นั่นมันเรื่องธาตุเทวี
ธรรมราช ธรรมราชธรรมราช
ธรรมราชาเปล่า
ธรรมราชา เอ้า
ทำไม
แล้วมึงอ่านไม่ออกมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะหัวหน้าเล่นผิดมีปัญหา หลงกูเล่นผิดเดินตัดค่าตัวกูตะพึด
เอ้า เอามึงอ่านเลยมึงรู้อ่ะ
เออมึงอ่านไปก่อนนะเชื่อกูเถอะ
มึงนี่เม็ดเยอะนะเนี่ย
เอาอ่านสิ
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมราชา เราสิงหราช ราชา ขอฝากองค์ราชบุตรภานุวัฒน์และมหาดเล็กรัชดา
เออ
มาเข้าพิธีอภิเษกสมรส กับ องค์หญิงอารยา
เออ
ขอยืนยันว่า บุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง จากเราสิงหราช
เฮ้ย ไอ้ อง แสดงว่าพี่คนนี้เป็นเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงพูดภาพเนี่ยจะกระโดกกระเดกอะไรนักหน้าเนี่ยไอ้ทิ้ง
ไม่มันลื่นมันตกใจ
มึงตกใจอะไรเนี่ยกูไม่เห็นจะเข้าใจเลยเนี่ย
มึงไม่เข้าใจได้ยังไงแล้วเขาบอกว่านี้เขาฝากลูกเข้าให้มาแต่งงานกับอะไรอารยาพานุวัฒน์กับรัชดาเนี่ย ก็เนี่ยพานุวัฒน์แน่นอนเลยแต่งตัวอย่างนี้กูไอ้นั่นน่ะมหาดเล็กรัชดา
อ๋อตาคนนี้เป็นเจ้าเหรอ
เจ้า
เอ้า ก็ดีเลยดิ
ดียังไงลูก
เอ้าไอ้ทิ้งเจ้าโดนทำร้ายใช่ไหม
เออ ถูก
เออเราก็ช่วยเขา และพอเขาฟื้นขึ้นมานะเขารู้ว่าเราช่วยเราสร้างความดีความชอบเนี่ยเขาจะประทานเงินทองให้เราเยอะแยะเลยนะ
โอ้ไอ้ทอง
เฮ้ยจะรวยกันแล้วเว้ย
ไอ้คุณทองไอ้โลกสวยมึงคิดอย่างนั้นเลย
เอา
แต่ความเป็นจริงนะมันไม่ใช่กูถามจริงๆนะตอนมันโดนฟันมันก็ไม่รู้ว่าใครทำร้ายมันมาแล้วมึงกับกูมาช่วยมันถ้ามันตื่นมามันคิดว่ากูกับมึงเป็นคนทำร้ายมันแล้วมันจะตั้งให้พวกประหารเราอีก แต่ถ้าคิดกลับกันในทองเพื่อนมึงอยากมีบ่อกุ้งกูอยากเลี้ยงเป็ดเอางี้ไหมมึงกับกูร่วมมือกันปลอมตัวเข้าไปในเมืองหลวงมึงก็เป็นไอ้ราชบุตรอะไรอะพานุวัฒน์
อืม อืม
เดี๋ยวกูเป็นไอ้รัชดามึงก็เข้าไปแต่งงานพอมึงแต่งงานเสร็จปุ๊บมึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเรามึงไปซื้อบ่อกุ้งกูซื้อเป็ดเลี้ยงไอ้เพื่อน
ไม่เอาหรอก
ทำไม
แล้วถ้าเกิดเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาตามเราไปล่ะ
วุ้ยมันไม่ฟื้น
เขาก็รู้ว่าเราเป็นตัวปลอมแล้วก็โดนดิติดคุกติดตารางพอดี
มันเลือดอาบขนาด มันจะตายแล่ไม่ตายแล่แล้วมันไม่ฟื้นแล้วเอาเฮ้ยเชื่อกู
ไม่เอาหรอก
ปลอมตัว
ผมไม่กล้าหรอกไม่เอาอ่ะ
มึงไม่อยากมีบ่อกุ้งเหรอ
กูก็ยากมีบ่อกุ้งนะเดี๋ยวก็ค่อยเก็บตังค์ไปก็ได้
ลองหลับตาสิจินตนาการเล่นๆสมมติว่ามึงได้เงินได้ทองมามึงไปซื้อบ่อกุ้งแล้วลองหลับตา
มึงต้อง
มึงเชื่อกูเถอะ โอ้โหไอ้คุณทอง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงมีบ่อกุ้งเป็นพันๆบ่อเลยแล้ววะนะ
เออวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหบ่อกุ้งนี่ สุดลูกหูลูกตาเลยไอ้ทิ้ง
เต็มเลยเต็มร้านเลย
เออว่าเออ
ว่าไงฮะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบมาขอซื้อกุ้งพันโล
โอ้โห นี่แกกินกุ้งเก่ง
เอ้ยแกกินกุ้งเก่ง
เออแกสั่งไม่หยุดเลย
แกกินกุ้งแต่หุ่นแกเหมือนหมูเด้งเนาะ
<laughs> ไปแซวเข้า
เฮ้ยกุ้งพันโล
ได้เลยได้เลยลงบินไว้ลงบินไว้
นู้นนู้นนู้นดอมเด็กวัดเสียงว่านมาขอมาวิก2,000 โล
โอ้โห ดอมนี้ใจดีทุกคน
ใจดีเอาไปเลยจ้า2,000 โล
สวยๆทั้งนั้นน่ะ
หลับตาเป็นไงมึงเห็นอะไรมั่งเพื่อนมึงเห็นอะไรมั่ง
ได้เลยส่งมาลูก เฮ้ยเห็น
เห็นอะไรวะ
โอ้กุ้งเต็มเลยบ่อกุ้งเนี่ย
เฮ้ยกุ้งเต็มเลย
เออว่าเออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
ไอ้ทิ้ง
ฮะ
โอ้โหเป็ดมึงเต็มบ่อกุ้งกูเลยเนี่ยนี่มึงเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูไปเลย
เดี๋ ยว พายจะฆ่ากูในจินตนาการเนี่ย
เฮ้ย
แค่คิดแค่คิด
โอ้โห
เบ้าง
ไอ้จริง มึงนี่จะเอาเป็ดไปไว้ในบ่อกุ้งมึงจริงๆใช่ไหม
เปล่า เดี๋ยวกูมีตังค์แล้วกูก็ไปหาที่เลี้ยงของกูเอง
แน่นะ เฮ้ยแต่ว่ากูหลับตาเมื่อกี้นี้นะกูจะมีบ่อกุ้งเยอะแยะเลยอะ
เอาปะ มึงมีความสุขกันสิ
มีความสุขว่ะ
ร่วมมือกับกู
เป็นพานุวัฒน์เหรอ
ไป มึงเป็นพนุวัฒน์เดี๋ยวกูเป็นรัชดาเอง
เอา
ถอดชุด
เป็นก็เป็น ถอดชุดตรงนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนตรงนี้เลย
โอ้โหแล้วใครก็ไม่พลาดไปมาเลย
กูไม่ปานีใครหรอกวันนี้
เอา
กูรอมานานแล้วถอด
โอ้โห แล้วชุดยาวเนี่ยกูจะใส่เป็นไหมเนี่ย
กูแต่งให้เดี๋ยวกูแต่งให้
เบลเลย
เบลด้วยแบงค์ด้วยไป
เออไป
รักไอ้เบลจังตังให้ซ่อนลามกูล้อเขาลามเป็นไง
ไอ้กุ้ง ยังเลยเขายังไม่ได้ให้เลย
ได้ดูก่อน
เออ
แบ่งกัน อ๋อไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับขอบคุณครับครับผม
ได้เลยได้ ขอบคุณครับ
จะโทรคุยกัน
ได้แบ่งกันเอานี่ไป
เดี๋ยว ใจเย็น
เอาไปนี่เดี๋ยวเอานี่เอาตังเองเสียสละ
ใจเย็นมึงใจเย็นเข้าให้มาแบ่งกันเอาคนละครึ่ง
อันนี้ด้วยไหมฮะ
อันนี้ด้วย
ขอบคุณ
อันนี้สอนราม
เออ
อันนี้แบ่งกันเนาะอันนี้แบ่งกันนะ แบ่งกันคุยเรื่องแบ่งตังก่อน
<laughs>
โอเคชัดเจน
น่ะ เออนั่นแหละ
ชัดเจน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
กูถ่ายครึ่งหนึ่งได้ไหม
ทำไมเล่าก็คนละครึ่งนี่เออมึงก็มาให้เต็มตัว
คนละครึ่งนะ และชวนคุยตะพื้นเลย
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า เดี๋ยวไปปลอมตัวก่อนนะจ๊ะ
ได้ทุกวันมะม่วงน้ำปลาหวาน
ทำไม
กูกินจนขี้เป็นเลือดอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> นนน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาเร็ว โอ้โห ทำผมทวายไลท์ซะด้วย เนี่ย
เฮ้ยรอกูแป๊บนึงนะเข้าคอถ่ายรูปกูอีกแล้ว
เออได้ ก็มึงล่อไงเขาก็ข้อท่ายนะสิ
หายล่อเลยแล้วตัดผมทรงตะยนกูอะ
แล้วตัดผมสั้นจุด